สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit G Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสตีฟ จ็อบส์นะครับ มาเจาะลึกเส้นทางชีวิตจากชีวประวัติที่เรามีข้อมูลกันอยู่ แก่นของเรื่องราวนี้จริง ๆ มันเกี่ยวกับอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ล้วนๆเลยนะคะ ความไม่ยอมแพ้ แล้วก็การที่เขาเปลี่ยนโลกเทคโนโลยีไปเลย ตั้งแต่เรื่องการเป็นลูกบุญธรรม การทดลองทำนู่นทำนี่ตอนเด็กๆ ไปจนถึงการตั้ง Apple นะคะ แล้วก็ช่วงที่ถูกบีบให้ออกไป แล้วก็กลับมาสร้างตำนานอีกรอบ ชีวประวัติเนี่ยจะชี้ให้เห็นเลยว่าเขามีส่วนผสมที่ไม่เหมือนใคร คือความเข้าใจเทคนิค ซึ่งต้องยอมรับว่าช่วงแรก ๆ ก็มาจากวอซเนียกเยอะ กับความเป็นอัจฉริยะด้านการตลาดของเขาเองค่ะ
น่าสนใจมากครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นเลย ในชีวประวัติบอกว่า เรื่องการถูกรับเลี้ยงดูเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเป็นการถูกทิ้งแต่เหมือนถูกเลือกมา แล้วพ่อบุญธรรมก็สนับสนุนเรื่องงานช่าง สิ่งนี้มันหล่อหลอมเขายังไงบ้างครับ
เหมือนพ่อบุญธรรมสองคนนะคะ เขาเป็นคนช่าง เขาก็ใช้เรื่องงานช่างเนี่ย หล่อหลอมพ่อน้อง ยังใช้ความรู้แม่บ้านในงานช่างต่อยอดจนขายของได้เลยค่ะ คือมันเหมือนเป็นการปลูกฝังความรู้สึกว่าเขาไม่ธรรมดาถูกกำหนดมาให้ทำอะไรพิเศษ บวกกับได้ทักษะลงมือทำติดตัวมาด้วย แล้วพอโตขึ้นมาแม้จะออกจากมหาลัย แต่ดันไปเข้าคลาสคัดลายมือ อันนี้ก็ส่งผลเยอะกับการออกแบบของเขา แล้วก็มีการเดินทางไปอินเดีย ความสนใจเรื่องพุทธนิกายเซน พวกนี้มันหล่อหลอมมุมมองเขามากๆค่ะ คือการตามหาความเรียบง่าย ความเข้าใจในสัญชาตญาณ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นกุญแจสำคัญของการออกแบบที่ดี ชีวประวัติก็มีการเปรียบเทียบกับแนวทางของบิลเกตส์ที่ดูจะเน้นปฏิบัติจริงจังกว่าในช่วงแรก ๆ นะคะ
ครับ แล้วก็มาถึงยุคก่อตั้ง Apple กับสตีฟ วอซเนียกภาพจำส่วนใหญ่คือวอซเนียกเป็นวิศวกร จ็อบส์เป็นนักการตลาดเจ้าวิสัยทัศน์ อันนี้ตรงตามชีวประวัติไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ชีวประวัติให้รายละเอียดชัดเจนว่าวอซเนียกเนี่ยคือคนสร้าง Apple I ตัวจริง แต่ Jobs คือคนที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ไปหาออเดอร์แรกมาได้ หาเงินทุนจากไมค์มาคูล่า แล้วความสำเร็จของ Apple II นี่ส่วนหนึ่งก็มาจาก VisiCalc นะคะ
อ๋อ โปรแกรม Spreadsheet ตัวแรก ๆ เลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็น killer app ที่ทำให้คนเริ่มเห็นว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล มันมีประโยชน์ทางธุรกิจจริง ๆ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ อีกอันคือตอนไปเยือน Xerox PARC ที่ทำให้เขาเห็นGUI
Graphical User Interface การใช้เมาส์คลิก ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตอนนั้นมันใหม่มาก แล้วก็กลายเป็นหัวใจสำคัญของLisa แล้วก็ Macintosh ในเวลาต่อมา
มาถึง Macintosh กับโฆษณา
1984 อันนี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก
ค่ะ เป็นจุดพีคเลย แสดงถึงความเก่งด้านการตลาดของจ็อบส์แล้วก็ความทุ่มเทของทีมงาน แต่ก็น่าสนใจนะคะ ชีวประวัติชี้ว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งกับจอห์นสกาลี
CEO ตอนนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่การที่จ็อบส์ต้องออกจาก Apple ในปี 1985
แต่เขาก็ไม่ได้หายไปไหนเลย กลับมาพร้อมกับ Next และก็ Pixar
ถูกต้องค่ะ Next นี่ถึงฮาร์ดแวร์อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากช่วงแรก เพราะราคาสูงไปนิด แต่เทคโนโลยีข้างในนี่สุดยอด โดยเฉพาะ Next Step ตัวระบบปฏิบัติการที่ต่อมากลายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วย Apple ฟื้นตัว ส่วน Pixar นี่ โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ
ครับ พลิกวงการแอนิเมชันไปเลย
ใช่ค่ะ จนดิสนีย์ต้องเข้ามาซื้อกิจการไปทำให้จ็อบส์กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดของดิสนีย์ไปเลย ชีวประวัติก็ชี้ว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่นอก Apple นี่แหละค่ะ คือช่วงที่เขาเรียนรู้เยอะมาก ตัวเขาเองก็เคยบอกว่าการถูกไล่ออกอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเขาเลยก็ได้
แล้วบทเรียนตรงนั้นมันส่งผลยังไงตอนที่เขากลับมาที่ Apple ล่ะครับ ตอนนั้น Apple ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะ ตอนนั้น Apple กำลังแย่เลย การที่ Apple ตัดสินใจซื้อ Next ก็เหมือนซื้อระบบปฏิบัติการ พร้อมได้ตัว Jobs กลับมาด้วย พอกลับมาเขาก็เด็ดขาดมากเลยค่ะ ลดลายผลิตภัณฑ์ลงเยอะมาก สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการไปจับมือกับ Microsoft คู่แข่งตลอดกาล
ครับครับจำได้เลยตอนนั้นฮือฮามาก
แล้วก็จุดกระแสการกลับมาด้วย iMac สีสันสดใสตัวนั้นล่ะค่ะ
หลังจากนั้นก็มาเป็นยุคทองเลยนะครับ iMac iPod iPhone iPad ออกมาต่อเนื่อง ปรัชญาเบื้องหลังความสำเร็จติดติดๆกันนี่คืออะไรครับ
ข้อมูลที่เราดูมาจะเน้นเรื่องความเรียบง่าย สุนทรียศาสตร์ในการออกแบบ ที่ไม่ใช่แค่ข้างนอกสวยนะคะ ข้างในก็ต้องเป๊ะ แล้วก็หัวใจสำคัญคือประสบการณ์ผู้ใช้ค่ะ user experience เขาเคยพูดประมาณว่าการออกแบบไม่ใช่แค่หน้าตา แต่มันคือวิธีที่มันทำงาน
อ๋อครับ
แล้วก็ความเชื่อที่ว่าผู้ใช้บางทีก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไร จนกว่าเราจะสร้างมันออกมาให้เห็น
เปลี่ยนวงการ Consumer Electronics ไปเลยจริง
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนชีวประวัติก็เล่าถึงอีกด้านด้วย สไตล์การบริหารที่เข้มข้นมาก ๆ ที่เขาเรียกว่าสนามความจริงบิดเบือน หรือความสามารถในการผลักดันคนให้ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ๆ ภาพลักษณ์เจ้านายสุดโหดก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเขา แล้วก็ในช่วงท้ายๆของชีวิต การต่อสู้กับโรคมะเร็งก็เป็นอีกเรื่องใหญ่ มีการพูดถึงการตัดสินใจช่วงแรก ๆ ที่เขาเลือกการรักษาทางเลือก ซึ่งดูเหมือนเขาจะเสียใจภายหลังทำให้สุนทรพจน์ปี 2005 ที่สแตนฟอร์ดที่พูดเรื่องความตายกับการใช้ชีวิตให้เต็มที่ มันยิ่งมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ เป็นคนที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีหลายมิติมาก ทั้งวิสัยทัศน์ นวัตกรรม ความเป็นผู้นำที่เรียกร้องสูง มีข้อคิดสุดท้ายอะไรที่น่าสนใจจากชีวประวัติเล่มนี้ ที่อยากฝากไว้ไหมครับ
ผู้เขียนชีวประวัติค่อนข้างเน้นความเชื่อของจ็อบส์นะคะ ที่อาจจะมาจากเซนด้วย เรื่องการเชื่อในสัญชาตญาณและการเชื่อมโยงประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิต เหมือนคำพูดดังของเขาที่ว่า เราไม่สามารถต่อจุดโดยมองไปข้างหน้า เราทำได้แค่ต่อจุดโดยมองย้อนกลับไปเท่านั้น
ครับ ประโยคนี้คมคายมาก
ค่ะ มันก็เลยทำให้เราอาจจะตั้งคำถามได้นะคะว่า นวัตกรรมที่มันยิ่งใหญ่จริง ๆ เนี่ย มันต้องพึ่งข้อมูลหรือการวิจัยตลาดมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมาจากการที่เราบ่มเพาะมุมมองที่ไม่เหมือนใคร และเชื่อมั่นในการเชื่อมโยงจุดต่างๆ ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลยในชีวิตของเราเองมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ยินดีค่ะ
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ